หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเขาว่างั้นนะแต่อยู่โคราชฮะนี่ลานจอดรถครับจอด ไปสักการะหลวงปู่ทวดเลยนะครับ จอด ไปสักการะหลวงปู่ทวดเลยนะครับ ลานจอดรถจะอยู่ด้านหน้านะฮะลานจอดรถ หลวงพ่อทวด นะหลวงพ่อทวด แดดแรงนิดนึงครับพี่ครับ แดดแรงมากบอกเลยครับ สวยงามครับสวยงามสาธุสาธุสาธุนะครับสิ่งครับ ร้านขายของฝากครับ
ลงมากันเลยเจ๊จ๋าซื้อแล้วนะลูกชิ้นน่ะ ซื้อไปคิดไม้แล้วนะ
ร้านขายของฝากครับ ให้พี่เดินดูนะนี่ร้านน้ำ
ขอเชิญนะคะ ด้านนี้จะเป็นชุดบูชากราบไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อทวดประจำวันเกิดนะคะกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกับองค์หลวงพ่อทวด จะใช้เป็นชุดบูชาด้านหน้านี้นะคะ
ข้าวได้ก็คงเป็นเหมือนเช่นกัน เป็นไปตามธรรมชาติศักดิ์ศรี
เจ้าภาพ 100 บาทก็จะมีองค์พระประจำราศีเกิด
สวยงามครับ FC ครับสวยงามครับ บุญมาฝาก FC ด้วยนะครับผม
และแผ่นตะกรุดมอบให้กับท่านเป็นที่ระลึก คุณบรรจุหัวใจหลวงพ่อทวดบุญนี้เป็นอีกหนึ่งกองบุญ ที่ท่านจะได้มามีส่วนร่วมในการจัดสร้างหัวใจ ถวายให้กับองค์พระหลวงพ่อทวดองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้
ติดกับหลวงพ่อทวดเขาใหญ่ครับ จะมี สวนสัมปายะเขาใหญ่นะครับแอดเขาใหญ่ครับ นี่ครับ ก็จะปลูกดอกไม้ถ่ายรูปให้ฟรีนะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ สวยร่วมบริจาค เพื่อพัฒนาและปรับปรุงสวนสัมปายะตามจิตศรัทธานะครับ ชมกันเลยนะครับ สวน สัปปายะ จุดแรกเจอแพะหรือแพะก่อนเลยครับ สวยครับ FC สวยครับ ต้นไม้สวยเด้อสวยเด้อ <coughs> นี่จะเป็นร้านขายน้ำครับขายน้ำขายอะไรกาแฟครับ สัปปายะคาเฟ่ครับ สวยครับสวยงามครับสิครับ พามาไหว้หลวงปู่ทวด องค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่เขาใหญ่ก็พามาชมสวนสัปปายะอยู่ข้างๆกันครับอยู่ติดกันเลยครับ เหมือนเขาจะซื้อที่เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาทำเป็น สวนให้ทาง นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปครับ สวยๆครับสวยครับดอกไม้สวยครับ เดี๋ยว พาชมพาเดินชมดูดอกไม้เด้อสิเด้อ เนี่ยทางโน้นก็จะมีสวยครับสวยครับ สวยครับ FC ครับสวยครับสวย สวยครับ FC สวยครับ FC มาดูดอกไม้นะครับ สวยงามครับ FC ครับ จบทริปด้วยตำแซ่บนัวครับ FC พากินพาเที่ยวฮะช่องนี้อร่อยแน่ครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องนี้อร่อยแน่ด้วยนะครับ สั่งเมนูไปเยอะเลยหิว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  พ่อครัวแม่ครัวกำลังผัดข้าวเม่นเลย ร้านก็อยู่ภายในบริเวณวัด บริเวณหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่นะ มันจะมีสองฝั่งในสีนะ มีทางเดินเข้าสองฝั่งมี พระยาสารตัวผู้พระยาสารตัวเมีย ร้านจะอยู่ทางพระยาสารตัวเมีย ได้ยินเสียงตามก็แซ่บแล้วครับ
เอาเธอก็สวยๆลง
ยิ้มหน่อยค่ะ
YouTube ให้ยายหน่อยไอ้ปุ้ยแน่
เร็ว
โอ้
นี่
<laughs> อายอาย
อืม
ความสวย
อัน ลุงได้
เอาจะไปใช้กี่วันเตะ
สองเมนูแรกครับ มีทั้งหมดนะ6 เมนู มีต้มแซ่บกระดูกอ่อน มี ซุปหน่อไม้ มีส้มตำปูปลาร้า ปีกไก่ทอดอ่อมอะไรเนาะเนี่ย อ่อมหมูแล้วก็ ตำถั่วครับ เชิญเชิญเชิญครับเชิญครับ ลงมือได้เลยครับสงสัยหิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม